สวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องคุณพัฒน์ภาษานะครับ หรือว่าช่อง นายมาร์เกอร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรวะ เล่นเกม Cook Burger กันนะเจอ โอ้โห ทำอาหารไม่เป็นยังจะทิ้งลูกค้าอีกโอ้โห อะไรวะเนี่ย อย่างนี้กลายเป็นล้างเนื้อมนุษย์ไปแล้วล่ะมั้งเนี่ยโอ้โห ถังขยะบ้าอะไรเกมนี้โอ้โห คนอย่างโหด โอ้โหไม่ใช้เนื้อเลยใช้แต่แป้งอย่างนี้ลูกค้าก็อ้วนดิไม่คิดเลยเหรอ อะไรเดี๋ยว ต่อได้แล้วเราก็ มาต่อกัน เราก็หยิบมานะฮะพอหยิบแล้วไป นี่หยิบมันโอ้ กลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์ชุบอันนี้ละ นี่แล้วก็เอาผักมา แล้วเราก็ ต่อ ไม่กูไม่ทำอุ้ยขอโทษนะครับ นี่กิ๊กกักว่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย ได้แล้ว คนไหน ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่ คนนี้ เฮ้ย แค่ใส่ซอสไป ซอสหาย เอา ไม่ต้องเอาซอสได้ไหมไหนดูดิ ตอนใส่ซอสหาซอส ซอสอยู่ไหนเนี่ย ซอสหายอ๋อซอสอยู่นี่จ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่า อย่า ไอ้เวน โอ้โหไงก็ไม่ได้เงินหรอกเฮ้ยได้เงิน <laughs> เอาไว้ ไม่เอานะ <laughs> ไม่เงินของฉัน เราไปเป็นหนูกันบ้างนะครับ ทอมมีเงินเยอะละ ตั้ง65 บาทนะครับเปิดมา ฮะอะไร เบื่อคุย ขอเงินหน่อยนะเพื่อน ไปละ เพื่อนรู้ว่าที่นี่มีเงินด้วย <laughs> ขโมยเงิน แล้วก็จะเอาเงินไปเก็บกันนะครับ โอ้ย อ่ะโห ใจบุญมาก ขนาดนี้เลยเหรอ เกินปุยมุ้ยอุ๊ยนี่มือคนขโมย ไม่ได้แอมหรอก <laughs> อ่อนว่ะ ไม่ต้องกิน แล้วก็ไปอันนี้ต่อ ว่าแล้วก็หา โอ้ย ร้านเบเกอรี่ สั่งเอาก็ได้ไหม ฮะ กี่บาท เนี่ย โอ้ 3 บาทเอง ไม่ตบหน้าคนหรอมาดิปังงานดีมาดิฮะ เปิดก่อนได้เปรียบฮะ ฮะ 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 มีเงินเปล่า มีเงินเปล่า โอ้โห ไม่ปิดรูแล้วเนี่ย เดี๋ยวหนูก็โผล่มาหรอก แล้วก็จะมา น้ำยา น้ำยา อะไรมันมีสีฟ้าด้วยนะ อันนี้ โอ้ย แพงจังวะ โห หนูบ้านไหนเนี่ย ขี่ยาน โอ้ 15 บาท โอ้ โหย สั่งเอาดีกว่าตั้งเยอะ อันไหนวะ ไหนวะ อันเนี้ย โอ้โห แพงมาก อันนี้อะไรเนี่ย อันไหนนะ ไหนนะ ไหนนะ ไหนวะ ไหนวะ อันนี้ เอาไปทำอะไรไปโยนใส่หนูเหรอ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ ไม่มีหนูให้หรอก โอ้โห 1 บาททุกคน เดี๋ยว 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 เอา เดี๋ยว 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 เฮ้ย มีเงินด้วย ไหนดูดิ ไปละ โอเค ดีจริงๆเลยที่นี่มีเงินเนาะ น่า แล้วก็เอาเงินมาเก็บนี่ I'm a sandwich. I am a sandwich. I'm a sandwich. I'm a sandwich. เป็นเลยนะที่มันร้องว่า I'm a sandwich. Oh my god. โอ้ ไม่เป็นไรเลย เป็นบ้าอะไรบ้างวะเนี่ย นี่ ตกใส่หัวแม่งเลย โอ้โห สุดความสามารถ โอ้ อะไรวะเนี่ย ทำงานภาษาอะไรกันเนี่ยพวกเนี้ย ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้โห มันได้เงินได้ไงวะ โอ้โห ซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์มาร์เก็ต บ้านไหนว่าขายแมว ขายแมว แล้วก็ขายของ เนี่ยดู ซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้าอะไรต้องใช้ Robux วะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านไหนขายหนูเนี่ย หนูฟองน้ำเนี่ย ลื่นไหลโหยปิกาจู เอ๊หมอบลงจากที่นั่น เฮ้ยหมอบลงจากที่นั่น โอเค นี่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  ยาหนูอันนี้เปล่า Drink it up. ไม่ เฮ้ย ไหนอะน้ำยาหนู หาน้ำยาหนูก่อน ไหนว่าน้ำยาหนู หลอกเปล่าวะเนี่ยหลอกว่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำอาหารกันแล้วกัน <laughs> วันนี้เราก็แบบเฉยๆอะนะ I'm a sandwich. Oh my god. Oh my god. โอ้โหจากพระเจ้านี่นะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนอ่ะได้ละ นี่โอ้โห my god ขอให้มันสำเร็จก็พอนะนี่ ไม่ต้องเหมือนก็ได้ งั้นดูผมนี่นะ ไม่ต้องเหมือนก็ได้ สมมติผมเสกมา อ่ะอันนี้อะไรอ๋ออันนี้เป็นแป้ง อ่ะเป็นแป้งด้านล่างนะแล้วก็จะ ใส่นี้ลงไปก่อนนะ เฮ้ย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 มายังมายังมายัง ได้ละมา ไอ้ผู้หญิงเวน โอ้โหจะให้ทำดีๆสักแป๊บได้ไหมเนี่ย มันจะช่วยทำงานแถมได้เงินอีกโกโหบ้านไหนวะ เฮ้ยคนละคนปะนะไอ้นั่นนะผมสีทอง นี่โอเค ทำแค่นี้ก็ได้แล้วนะนี่ นี่ฮะเดี๋ยวเราให้มันกินนะ มันก็ให้เงินนะนี่ดูดิ นี่ฮะมันให้เงินแต่ว่าเราทำส่วนผสมไม่ครบมันจะให้แค่2 บาทนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ยอะไร เอา แค่นี้มันก็จับลูกค้าเหรอโหดร้ายทารุณ เดี๋ยวโอ้ว้าว โหดร้ายมากดู โอ้โห โอ้โห เดสมอเด้ง อันนี้ <laughs> คุณรู้นะผมจะทำอะไร <laughs> ห้องครัวนี้ต้องไล่หมด Oh my god เป็นห้องครัวที่สิ้นเปลืองมากๆ แล้วก็จะ Oh my god Oh my god Oh my god Oh my gosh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  ว้าวว้าวว้าว กลายเป็นห้องครัวไปเลย ห้องครัวของเท ไม่ มาดิ โอ้โห ได้เฟรนช์ฟรายแล้วก็เนื้อนี่มีสเต็กโดยเฉพาะนี่ไตเลี่ยราดโอ้โหเกมแหลก นี่ อร่อยไหมล่ะอร่อยไหมล่ะ เฮ้ยไม่อร่อยต้องเสริมจานด้วยนี่ กินกับพื้นเลย ว้าย อะไรอ่ะ ดู สุดๆเลยครับ เดี๋ยวอุ้ยมันจะทำตามทุกคนว้าวโอ้โห Kill the monster yo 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 kill the monster ไม่พอไม่พอต้องเสริมผักด้วยจะได้มีประโยชน์ โอ้โหเด็กข้างขวด เละ เละไม่รอด เร็วๆหน่อยดิ โอ้ย จะทับปะเนี่ย รีบเปิดเร็ว เปิดแล้วมา <laughs> สนุกจริงๆเลยได้เป็นพลเมืองที่ไม่ดี เราก็จะ <laughs> นี่นะ นี่เลยโอ้โหผักเต็มไปหมดโอ้โห โอ้ my god คนนี้ไม่กล้าเลย คนนี้ยังกล้าอยู่ ไม่ No I don't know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  ใช่ I don't know ใช่ เย้ เย้เย้ เฮ้ แสดงว่าแกอยากให้มันผสมผสานอีกใช่ไหม เร็วๆหน่อยดิจะผสมผสานเลย ลงมาลงมาเออสนุกเลยโอ้โหเยอะด้วยเยอะด้วยทุกคน เยอะเยอะเยอะ เยอะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ห้องครัวอันสุกลก ว้าวเยี่ย ว้าวว้าวว้าววู้ฮู้โอ้โห ห้องครัว เดี๋ยวเอ้า แมวไปทำอะไรในนั้นน่ะ เอ้า <laughs> ก็กลายเป็นแมวทอดไปเลยเสีย อ๋อ เอาแมวหนีเอาแมวหนี เอาอย่าเข้าตู้เย็นเหรอเข้าทำไมเหรอฉันจะพาเธอไปทอดไงล่ะ <laughs> แมวทอด <laughs> ญี่ปุ่นเขากินกันจีนเขากินกันจากเรานี่ฮะวะไอ้นี่ จะตายแล้ว โอ้ ยังไม่ได้อีกยังไม่ได้อีกยังไม่อร่อยยอมชิมรสชาติแล้ว โอ้ my god นี่นะนี่นะเย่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 บุยเย่บุยโอ้โอ้ โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย